มีเบอร์โทรมา กลัวเป็นมิจฉาชีพ สังเกตยังไง
เราต้องดูว่าใครโทรมานะครับเหมือนมีคนมาเคาะประตูที่หน้าบ้านเราเราก็ควรจะดูก่อนว่าเขาเป็นใครอันนี้เช่นเดียวกันนะครับเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวนี้เราก็เมมไว้ใน contact ถ้าเกิดว่าอยู่ในคนที่เรารู้จักอันนี้ก็เชื่อใจได้ระดับหนึ่งว่าใครเป็นผู้โทรมาถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักเลยอันนี้ต้องเริ่มเพิ่มความระมัดระวังการรับสายก็คงต้องระวังว่าเขาจะพูดอะไรกับเราเราอาจจะรับสายได้เพราะว่าคนไม่รู้จักเราโทรมาก็เหมือนกับเราออกไปพูดคุยกับคนที่มากดกริ่งหน้าบ้านได้แต่อย่าเพิ่งเปิดประตูอะไรให้เขานะครับต้องดูก่อนว่าเขามีธุระอะไรโทรมาจากที่ไหนสิ่งที่อันตรายก็คือถ้าเป็นมิจฉาชีพเนี่ยข้อสังเกตง่ายๆเนี่ยโดยมากเขามักจะอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็อาจจะทำให้เราเกิดความกลัวหรือเกิดความโลภถ้าเกิดมาลักษณะนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเป็นมิจฉาชีพเริ่มค่อนข้างสูงถัดมาเราก็คงต้องพูดคุยด้วยความระมัดระวังไม่ให้ข้อมูลที่สำคัญกับเราเขาอาจจะรู้ข้อมูลของเราไม่ได้แปลว่าเขาจะเป็นเจ้าหน้าที่คนนั้นจริงๆเช่นโทรมาบอกเลขบัตรประชาชนเราถูกหมดเลยบอกชื่อนามสกุลเราสะกดถูกหมดเลยไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆนะครับเขาอาจจะมีข้อมูลพวกนี้เนี่ยรั่วไปเขาก็ใช้ข้อมูลพวกนี้ทำให้สร้างความน่าเชื่อถือแต่จริงๆอันนี้เราก็ต้องเช็คแล้วก็ตรวจสอบดูดีๆมีสติระหว่างคุยแล้วถ้าไม่มั่นใจจริงๆเราอาจจะใช้การโทรไปเช็คกับต้นสังกัดของเขาก่อนก่อนที่จะให้ข้อมูลใดๆต่อไป